เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Marvel super war กันอีกเช่นเคยนะฮะและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงรีวิวสกินใหม่กันนะครับก็เรียกได้ว่ามาถี่มากๆนะครับสำหรับ Marvel super war ในช่วงนี้นะฮะสกินนี่มาถี่เหลือเกินนะครับผมก็สกินนี้นะครับเป็นสกินที่จะมาในซีซั่นที่สี่นะครับซึ่งจะมีอยู่สองสกินนะครับที่มาใหม่เลยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะฮะก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับก็จะมีเฮรานะครับกับ War Machine นะครับบอกได้เลยว่าแต่ละสกินเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนโคตรเท่เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับว่าสกินนี้นะครับมีความสามารถยังไงมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับจัดไป มาดูสกินแรกของเรานะครับกับสกิน War Machine นะครับสกินนี้นะครับมีชื่อว่า Warbringer นะครับนี่เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นสกินใหม่ล่าสุดของ War Machine เลยนะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าสกินนี้นะครับเป็นสกินอีกหนึ่งสกินที่เท่เอฟเฟกต์เยอะเป็นอันดับต้นๆของเกม Marvel Super War เลยก็ว่าได้นะฮะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะดูผ่านๆเนี่ยนะครับนึกว่ากันดั้มนะฮะเอาซะแบบไม่มีความเป็น War Machine อยู่เลยนะฮะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์รูปร่างหน้าตาของเขากันนะฮะ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเขานะฮะโอ้โห War Machine เหรอเนี่ยจำไม่ได้เลยนะครับผมดูดิชุดของเขานะฮะแบบมันเท่มากๆอุปกรณ์ต่างๆชุดของเขาเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะนะครับหน้ากากของเขานะครับแล้วก็อาวุธด้านหลังของเขานะครับคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะดูนะครับเป็นชุดสีแดงอ่ะซึ่งถ้าสังเกตดูกลางอกของเขานะครับมันคล้ายๆกับปีศาจเลยนะฮะกำลังอ้าปากอยู่นะฮะเรียกได้ว่าเท่แล้วก็ดุเหมือนตัวร้ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันเอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งนะครับนี่เลยนะครับขณะที่เราโจมตีนะครับขอบเขตการโจมตีหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนที่เรายิงออกไปเนี่ยนะฮะคือมันจะมีเอฟเฟกต์เป็นสีเขียวอ่ะนะครับมันจะเหมือนกับพวกอาวุธชีวภาพสารเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ตามที่เขาได้ให้รายละเอียดมาในสกิลนะครับว่าชุดเกราะนี้ออกแบบมาเพื่อใช้อาวุธ bionic นะครับแล้วก็กรอบขอบเขตของสกิลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของสกิลที่หนึ่งนะครับผม เอฟเฟกต์สกิลที่สองก็เหมือนกันนะครับขณะที่เราทิ้งลูกระเบิดลงพื้นเนี่ยนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนอาวุธชีวภาพเป็นแบบน้ำสีเขียวๆเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกันกับสกิลที่หนึ่งเลยนะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์สกิลที่สามนะครับแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับคล้ายๆกันกับเอฟเฟกต์ของสกินเดิมเลยนะฮะ และนี่ก็ skill ที่สี่นะครับ ultimate skill ของเขานะฮะนี่เลยคือทีเด็ดของเขานะครับเป็นการทิ้งลูกระเบิดนะครับบริเวณรอบๆนะครับขอบเขตของ skill เนี่ยนะครับคือมันจะเป็นวงกลมเป็นเอฟเฟกต์สีแดงสวยงามมากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับเวลาที่ลูกระเบิดกระทบพื้นเนี่ยนะครับมันจะมีเหมือนเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะฮะรูปมาครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคือรูปอะไรเป็นแมวมุมหรือเปล่าเป็นดอกไม้หรือเปล่าแล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำสีเขียวอาวุธชีวภาพเหมือนกันกับ skill อื่นเลยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นลีลาท่วงท่าของ skill ของเขานะครับ แล้วก็มาดูช่วงที่เรา warp กลับบ้านนะครับนี่เลยนะครับตอนที่เรา warp กลับบ้านนะฮะค่อนข้างที่จะลีลาหน่อยนะครับผมเป็นชีวิตจริงนี่โดนยิงตายไปแล้วนะ <laughs> นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเท่มากๆนะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่า skin นี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยเท่เป็นอันดับต้นๆของเกม Marvel Super War เลยก็ได้นะฮะและแน่นอนนะครับ skin นี้เรายังไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับว่าจะมาในราคาเท่าไหร่จะเป็น skin แบบไหนจะเป็น skin แจกฟรีหรือเปล่านะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ skin นี้เนี่ยมาในช่วงซีซั่นที่สี่แน่ ถือว่าสวยใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง skin กันนะครับเป็น skin ของเฮรากันบ้างนะครับผมจัดไป โอเคมาดู skin ที่สองกันนะครับกับ skin ของเฮรานะครับ skin นี้นะครับมีชื่อว่าเทพธิดายุติธรรมนะครับนี่เลยนะฮะชุดของเขานะฮะเป็นไงนะฮะไม่แพ้กันกับ skin ultimate ชุดแดงของเฮราเลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะฮะ มาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ skin ของเฮรานะครับเป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับชุดเนี่ยจะออกแบบเป็นสีทองทองเหลืองๆนะครับผสมกันกับสีเทาๆนะครับสี silver นะครับผมซึ่งโคตรเท่เลยนะครับดูดินะฮะแอนิเมชันของตัวละครนะครับ skin นี้เนี่ยเขาจะเรียกดาบออกมาด้วยนะครับไม่เหมือน skin อื่นนะครับที่ไม่มีนะนะครับ skin นี้เขาเรียกดาบออกมาด้วยนะฮะโคตรเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของ skill กันนะครับมาดูเอฟเฟกต์ของ skill ติดตัวกันก่อนดีกว่าสิ่งที่เราสังเกตได้เลยนะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์ของ stack ที่เราเก็บนะฮะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอฟเฟกต์ดาบนะครับ มาดูกันว่าเอฟเฟกต์ดาบมันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ดาบนะครับซึ่งก็เป็นดาบเดียวกันกับที่เราดูไปเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์รอบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบสีสวยมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของ skill ติดตัวนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับก็เอฟเฟกต์เนี่ยคล้ายๆกันกับ skill ติดตัวเมื่อกี้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับการโจมตีธรรมดาของเขาเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเป็นเป็นสีสีเหลืองนะครับเหมือนเราปาดาบออกไปอะนะครับ skill ที่สองก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันกับ skill ที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ว่า skill ที่สองเนี่ยนะครับจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับขณะที่เรากดดูดพลังงานเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเป็นสีเหลืองๆนะครับดูนะฮะนี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ skill ที่สามนะครับนี่เลยนะฮะเอฟเฟกต์ skill ที่สามเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยกว่าทุก skill ที่ผ่านมานะครับคือถ้าเป็นอันเดิมเนี่ยนะครับมันจะเป็นหนามนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเหมือนจะเป็นเป็นดาบโผล่ออกมานะครับก็เรียกได้ว่าสวยอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ และ skill สุดท้ายนะครับก็คือ ultimate skill ของเขานะครับสำหรับ ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่านักรบเนี่ยนะครับคล้ายๆกันกับอัศวินเลยนะฮะนะครับ ดูดินะฮะเหมือนกันกับอัศวินเลยนะครับดาบก็สวยชุดก็สวยเหมือนเฮล่าเลยนะครับ มาดูลีลาของเขานะครับตอนที่เขาอยู่เฉยๆนะครับนี่เลยนะฮะโอ้โหโอ้โหมีดาบด้วยนะครับนี่เป็นไงนี่ก็จะเป็นตอน warp กลับบ้านนะครับนี่เป็นไงล่ะนะฮะลีลาก่อนนะครับตอน warp กลับบ้านนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ skin นี้นะฮะเท่ปะล่ะนะครับ skin นี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาในราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมาให้เราซื้อหรือว่าจะมาในรูปแบบกิจกรรมมาให้เราได้ลุ้นรับแจกฟรีกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะสอง skin ที่ผมได้เอ่ยไปเนี่ยนะครับคือ skin ที่มันเป็นตัวดีอย่าง War Machine เนี่ยนะครับดูเหมือนเขาจะเอาแบบ skin ที่มีแบบความชั่วร้ายมาใส่ ส่วนเฮล่าที่เป็นตัวโกงเนี่ยนะครับเขาจะเอาแบบ skin ที่แบบเป็นแบบ skin แห่งความดีอะนะครับเรียกได้ว่าสลับฝั่งกันไปนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสอง skin ใหม่ล่าสุดเท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆมันมีอีก skin หนึ่งนะที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับเป็น skin ของ Beast นั่นเองนะครับเป็น skin อะไรวะผมลืมแล้วนะฮะเป็น skin ใหม่ของ Beast อะนะครับเป็น skin คำอ่าคำสั่งลบฮีโร่นะครับอีกไม่กี่วันนี่นะครับ Marvel Super War เนี่ยจะทำการอัปเดตเข้าสู่ซีซั่นที่สี่แล้วนะครับสำหรับซีซั่นที่สี่เนี่ยก็จะมีการอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับระบบใหม่นะครับฮีโร่ใหม่ skin ใหม่กิจกรรมใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมผมบอกได้เลยว่ามีแจก skin ฟรีด้วย เดี๋ยวเรื่องกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ